นี่อันนี้ที่เราเมื่อกี้เนี่ยนกแอ่นที่เราขึ้นมา นี่อันนี้ไลออน
ตอนนี้ขณะขณะนี้เรายืนอยู่ที่
ที่
เชิงเนินนกแอ่นครับหนึ่งสองสามหนึ่ง ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นไลออนครับฐานไลออน
เป็นไลออน กำลังจะถึงไลออนค่ะ
ครับของคุณลุงเป็นกองร้อยเป็นหมวดระวังป้องกันใช่ไหมฮะ
ไลออนอยู่ฝั่ง
เป็นกองร้อยคอหนัก
กองร้อยคอหนัก
กองร้อยคอหนัก สี่จุดสอง
เส้นทางไปยังฐานยิงไลออนอยู่ลาดเนินเชิงภูเทิงอีกด้านหนึ่งของกองพัน บี ซี หกศูนย์เก้า ซึ่งไม่สูงชันมากเหมือนกับการปีนขึ้นฐานบกพัน บี ซี หกศูนย์เก้า ของพลตรีประจักษ์วิสุทธิ์กุลก่อนหน้านี้
แพ้แพ้ดูคุณลุงนะ มันชันนะตรงนี้
แม้จะไม่สูงชันมากนักแต่ทีมงานของเราก็พยายามเลือกเส้นทางปีนป่ายที่สะดวกที่สุดสำหรับอดีตทหารเสือพรานที่มีอายุเกือบ แปดสิบ ปี
ลงแล้วครับกำลังจะลงแล้วสบายๆแล้วครับ